ก้าวแรกของศูนย์ฝึกอบรมเทคโนโลยีตัวถังและสียานยนต์ จังหวัดอุบลราชธานี เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เพื่อร่วมกันพัฒนาฝีมือแรงงานด้านตัวถัง สีรถยนต์ เพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานใหม่ และแรงงานฝีมือในศูนย์บริการซ่อมรถยนต์ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะฝีมือแรงงานที่สูงขึ้นได้มาตรฐาน ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ ปรับปรุงอาคาร เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์ฝึกอบรมมาตรฐานโตโยต้า ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี รวมมูลค่ากว่า ห้าล้านห้าแสน บาท เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับการฝึก และทดสอบช่างซ่อมตัวถัง และช่างสีรถยนต์ และปรับปรุงทำพื้นอีพ็อกซี่โรงงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ รถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง โครงรถยนต์นั่งส่วนบุคคล body รถยนต์ สี่ ประตู ซัสซีรถยนต์ สำหรับการถอดประกอบ และทำการวัดชิ้นส่วน สนับสนุนวิทยากร วัสดุในการฝึกอบรม หลักสูตร ช่างซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ระดับหนึ่ง และจัดสอบรับรองมาตรฐาน ช่างซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ระดับหนึ่ง ของโตโยต้า ก่อนเข้าทำงานกับศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี ได้เริ่มฝึกอบรมในหลักสูตร ช่างซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ระดับหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ให้กับพนักงานของศูนย์บริการโตโยต้า พนักงานของสถานประกอบกิจการอื่นๆ รวมทั้งแรงงานใหม่ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน จนถึงปัจจุบันรวมกว่า หกร้อย คน ด้วยผลงานและความมุ่งมั่น ตั้งใจในการพัฒนาแรงงาน ช่างซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ทำให้ภาคเอกชนร่วมบูรณาการให้การสนับสนุนครุภัณฑ์ฝึก เครื่องมือ เครื่องจักร วัสดุในการฝึกอบรม รวมทั้งได้ส่งวิทยากรมาถ่ายทอดเทคโนโลยี และเทคนิควิธีการทำงาน ทำให้สามารถผลิตแรงงานใหม่ ในการฝึกเตรียมเข้าทำงาน หลักสูตรช่างสีรถยนต์ หลักสูตรช่างซ่อมตัวถังสีรถยนต์ เข้าสู่ตลาดแรงงานกว่า ห้าร้อย คน และยกระดับทักษะฝีมือแรงงาน ในสถานประกอบกิจการกว่า สองพัน คน การันตีด้วยความสำเร็จ ด้วยผลงาน และรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฝีมือแรงงาน พัฒนาต่อยอดความสำเร็จสู่ ยูบิต โมเดล กับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ถอดรูปแบบการฝึกอบรม ตามแนวทาง ยูบิต โมเดล หรือการฝึกอบรมเพื่อการมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้หลักการตลาดนำการพัฒนาฝีมือแรงงาน เรามุ่งมั่นสร้างแรงงานคุณภาพออกสู่ตลาดแรงงาน เทคโนโลยีสียานยนต์ต้องเรา ศูนย์ฝึกอบรมเทคโนโลยีตัวถังและสียานยนต์อุบลราชธานี